คนโสดสนิทเจอคนไม่ตรงสเปคแต่ก็ทำให้คุณใจอ่อนได้ คนมีคนคุยแบบไร้สถานะจบความหน่วงได้สถานะแฟนสักที คนมีคนรักชัดเจนแล้วถ้าเขาเคยทำผิดพลาดไปวันนี้เขาสำนึกแล้วและจะหวนกลับมาขอโอกาสอีกครั้งจากนี้สัญญาว่าจะรักให้ดีที่สุด สวัสดีค่ะคลิปนี้เป็นดวงความรักล้วนๆประจำเดือนเมษายนปี 2565 ของชาวลัคนาราศีธนูหรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 ธันวาคมถึง 14 มกราคมค่ะ
คลิปนี้เป็นการทำนายดวงโดยใช้หลักของโหราศาสตร์ไทยมาผสมกับการอ่านไพ่ โดยครึ่งแรกจะเป็นการอ่านการเดินทางของดวงดาวก่อน ส่วนครึ่งหลังจะเป็นการอ่านไพ่ค่ะ เกดอ่านไพ่และดวงดาวสัมพันธ์กันนะคะ ดังนั้นจึงแนะนำให้ดูตลอดทั้งคลิปจะได้รับรายละเอียดที่ครบถ้วนค่ะ แต่จะครบถ้วนอย่างไรก็ไม่เฉพาะเจาะจงนะคะ ถ้าคุณต้องการดูดวงเฉพาะเจาะจงเฉพาะตัวคุณ ก็ขอให้มาดูดวงส่วนตัวกันค่ะ เกดรับดูดวงส่วนตัวนะคะ รายละเอียดสามารถทักไลน์มาถามกันได้นะคะ ลิงก์ของไลน์แปะเอาไว้ให้ตรง description ค่ะ คลิปนี้อิงที่ลัคนาเป็นหลักนะคะ แต่ว่าอันที่จริงก็ดูได้ทั้งลัคนาและราศีนะคะ ถ้าคุณทราบทั้งลัคนาและราศีก็ขอให้ดูทั้ง2คลิปประกอบกันไปเลยค่ะ คลิปนี้จะแบ่งความรักเป็นทั้งหมด 3 สถานะนะคะ 1 ก็คือคนโสดสนิท 2 คือคนที่มีคนคุยแต่ว่าไร้สถานะ และ 3 ก็คือคนที่มีคนรักชัดเจนแล้ว คนรักชัดเจนแล้วเนี่ย คุณจะแต่งงานกันแล้วเลยก็ได้ หรือจะเป็นแค่แฟนกันก็ได้นะคะ คลิปนี้เป็นดวงความรักล้วนๆ ถ้าคุณสนใจจะดูดวงการงานการเงิน ทำคลิปแยกไว้ให้ต่างหาก สามารถเข้าไปหาดูได้ในเมนู playlist ค่ะ
เริ่มต้นที่การเดินทางของดวงดาวตามหลักโหราศาสตร์ไทยกันเลยนะคะ เดือนนี้ชาวธนูดาวประจำตัวของคุณย้ายนะคะ มาอยู่ในภพเรือนที่เรียกว่า เป็นเกษตรนะคะ เป็นภพเรือนพันธุ คือทำให้มาตรฐานดวงดาวประจำตัวของคุณเนี่ยเป็นเกษตร จะย้ายเข้ามาในวันที่ 8 เมษายนค่ะ ดาวประจำตัวของคุณก็คือดาวพฤหัสนั่นเองนะคะ เมื่อย้ายเข้ามาในจุดนี้เนี่ยทำให้คุณมีความมั่นคงในชีวิตมากๆ แล้วก็ใครก็ตามที่รอคอยในเรื่องของการลงหลักปักฐาน ในเรื่องของการมีครอบครัว การสร้างครอบครัว คุณจะมีโอกาสนั้น นับตั้งแต่เดือนนี้ยาวๆไปตลอด 1 ปีเลย เพราะดาวประจำตัวสถิตอยู่ที่ภพเรือนพันธุภพเรือนแห่งการสร้างเนื้อสร้างตัวภพเรือนแห่งการสร้างครอบครัวอยู่ประมาณ 1 ปีค่ะ แล้วเดือนนี้เนี่ยเมื่อย้ายเข้ามานะคะ ก็มาเจอกันกับดาวคู่มิตรใหญ่ นั่นคือดาวพระอาทิตย์อีก ดาวพระอาทิตย์เนี่ยเป็นดาวแห่งความสว่างไสว เป็นดาวคู่มิตรของดาวประจำตัวของคุณ ทำให้คุณมีเสน่ห์มากๆ ในเรื่องของความรัก คุณจึงมีเสน่ห์ต่อคนรอบข้าง มีเสน่ห์ต่อคนที่เข้ามาพบเห็น อาจจะอยากเป็นเพื่อนก็ได้ หรืออยากจะมาสานสัมพันธ์เป็นคนรักก็ได้ มีเสน่ห์ต่อแฟนของคุณ มีเสน่ห์ต่อคนที่เขาเป็นคนคุยของคุณค่ะ เป็นช่วงเดือนที่ดีสำหรับเดือนนี้ค่ะ ด้านดาวความรักคือดาวพระพุธนะคะ จริงๆในช่วง 4 วันแรกเนี่ยท่านอยู่ที่ราศีมีนนะคะ แต่เห็นว่ามันเป็น 4 วันนะ ก็เลยอาจจะมันก็ไม่ได้มีอะไรอะอยู่ตรงนี้เนี่ยก็กุมกันกับดาวประจำตัวของคุณ คุณก็มีเสน่ห์ดีนะคะ เสร็จแล้วก็พอย้ายมาในราศีเมษนะคะ ก่อนหน้านี้อยู่มีนนะ พอย้ายมาเมษเนี่ยก็ถือว่าก็เป็นภพเรือนที่ดีต่อเนื่องไป เป็นภพเรือนปุตตะด้วย ปุตตะเนี่ยแปลว่าความรักสดใสหรือว่าความรักเกิดใหม่ ดังนั้นคนที่เป็นคนโสดสนิทก็มีโอกาสมีความรักเกิดใหม่ คนที่มีคนรักคนคุยอยู่แล้ว ความรักก็ค่อนข้างจะสดใสค่ะ ทีนี้มาดู คนโสดสนิทนิดนึง เนื่องจากว่าเราจะมาดูดาวความรักอย่างเดียวไม่ได้นะคะ ต้องดูว่าสถานะของคุณเนี่ยเป็นสถานะไหน เราจะได้ดูดาวอื่นประกอบด้วย เวลาที่มาดูดวงส่วนตัวเนี่ยเกดจะถามก่อนเลยว่าตอนนี้คุณอยู่สถานะไหนแล้วนะคะ เป็นแค่คนคุย เป็นคนโสดสนิทเลย ไม่มีใครเลย หรือว่ามีคนรักชัดเจนแล้ว ไม่ว่าจะแต่งงานหรือว่าเป็นแฟนเนี่ย เพราะว่าถ้าเป็นคนโสดสนิทหรือว่าคนคุย แต่ว่ายังถือว่ายังมีสถานะเป็นโสดอยู่เนี่ย เราก็ต้องดูดาวปุตตะ ดาวความรักเกิดใหม่มาผสมด้วยแต่ถ้าแต่งงานกันแล้วมีครอบครัวแล้ว หรือว่ากำลังจะเข้าสู่การแต่งงานเนี่ย ก็ต้องดูดาวพันธุ ดาวแห่งชีวิตครอบครัว ดาวแห่งครัวเรือนเนี่ยมาร่วมด้วย ดังนั้นเนี่ยเวลาที่ถามนะคะ หมอดูจะถามก่อนเนี่ยก็ขอให้ตอบนิดนึง หลายคนก็บอกว่าทำนายมาก่อนเลยนะคะ อันนี้เนี่ยหมอดูไม่ได้มียานอย่างรู้ ทำนายมาก่อน เราก็ต้องทำนายไปกว้างๆ ซึ่งมันจะทำให้คุณเสียเวลา บางทีมันไม่ได้ตรงกับสถานะของคุณ แต่หมอดูก็จะต้องอ่านทั้งดวงดาวของคนโสดสนิท อ่านทั้งดาวของคนมีคู่แล้ว ซึ่งสถานะของคุณมันจะต้องรู้ว่าคุณอยู่ในสถานะไหนนะคะ ถ้าไม่รู้ตัวว่าอยู่ในสถานะไหนก็ทักมาดูดวงส่วนตัวกัน เพื่อที่จะมาวิเคราะห์กันนะคะ ว่าคุณอยู่ในสถานะไหนนะ แต่ส่วนใหญ่แล้วคนโสดสนิทเขาจะรู้ตัวว่าเขาอยู่ในสถานะโสดสนิท คนมีคนรักชัดเจนแล้วเขาก็จะรู้ตัวว่าเขามีนะ คนที่อยู่ในสถานะไม่รู้ตัวส่วนใหญ่จะไปตกในแคตตากรีของคนที่มีคนคุยแบบไร้สถานะนั่นแหละค่ะ มาต่อกันที่คำทำนายนะคะสำหรับคนโสดสนิทนะ ดาวปุตตะคือดาวพระอังคาร มาสถิตอยู่ที่ราศีกุมในช่วงตั้งแต่วันที่ 7 เมษายน ดังนั้น 1-7 เมษายนตอนที่ดาวปุตตะเนี่ยอยู่ในราศีมังกรภพเรือนนี้ไม่ใช่ภพเรือนที่เสีย แต่มาเจอกันกับดาวพระเสาร์ซึ่งเป็นดาวคู่ศัตรูทำให้โอกาสทางด้านความรักเกิดใหม่ยังไม่ได้สดใสมากนักนะคะ ต้องรอพอมาเป็นสัปดาห์ที่2ของเดือนเนี่ยดีแล้ว เพราะว่าดาวมาอยู่ในภพเรือนนี้ก็เป็นภพเรือนที่ดี เป็นภพเรือนแห่งการได้เจอสังคมใหม่ๆ ภพเรือนแห่งการได้เดินทาง ภพเรือนแห่งการมีเพื่อนฝูง คุณอาจจะพบรักกับเพื่อนฝูง พบรักกับคนที่เพื่อนฝูงแนะนำมาให้ออกแนวเป็น mutual friend หรือพบรักจากการเข้าสังคมเข้างาน networking หรืออาจจะเป็นการเดินทาง ก็มีเหตุให้ได้พบรักใหม่ๆได้ ซึ่งการพบรักใหม่นี้นั้นนะคะ จริงๆแล้วมันก็ดูว่าดีแต่อาจจะออกแนวเขามาชอบคุณก่อนนะเพราะคุณมีเสน่ห์มันก็ไม่แปลกหรอกที่จะมีใครมาชอบคุณก่อน แต่คุณอาจจะยังไม่ได้ชอบในเบื้องต้นนะคะ เนื่องจากว่าคุณมีดาวอริมากุมตัวคุณ แต่ดาวอริดวงเนี้ยดาวพระศุกร์ดวงเนี้ยเขาก็เป็นดาวคู่มิตรกับดาวปุตตะดาวความรักเกิดใหม่นะคะ ขอโทษอันนี้ไม่ใช่ดาวประจำตัวคุณเป็นดาวความรักเกิดใหม่นะพอมันมากุมตัวอย่างเงี้ยนะคะ มันแปลว่าคุณอาจจะไม่ได้รู้สึกสะดุดใจ สะดุดตาตั้งแต่ต้น ไม่ได้ตรงสเปค แต่ถ้าคุณเปิดใจคนคนนี้เนี่ย เขาจะทำให้คุณใจอ่อนได้ แต่คุณต้องแง้มเปิดใจนิดนึง ถ้าใจแข็งเลยเนี่ย บางทีเขาก็ท้อนะคะ ลองเปิดใจดูกับคนที่ไม่ได้ค่อยตรงสเปคเท่าไหร่ เพราะจริงๆเดือนนี้เป็นช่วงเดือนที่ดีนะ เป็นช่วงเดือนที่จะมีคนจริงใจมามอบความรัก มามอบความจริงจังจริงใจทางด้านความรักให้กับคุณค่ะ เพียงแต่ว่ารูปร่างหน้าตาเขาอาจจะยังไม่ค่อยใช่ หรือรูปร่างหน้าตาอาจจะไม่ใช่ประเด็น แต่ว่าวิธีการจีบมันดูมันไม่คลิกอะ มันดูแล้วมันไม่ได้รู้สึกว่าจะทำให้คุณมีความรู้สึกเหมือนฟรุ้งฟริ้งในหัวใจอะไรเลยในเบื้องต้นนะ เพราะว่าไอ้ดาวอรินี่แหละนะคะมาทำมุม แต่ดาวความรักของคุณท่านก็อยู่ในภพเรือนที่ดีนะ แล้วก็ยังมีกลุ่มกันกับดาว พระราหู ดาวแห่งเพื่อนฝูง ดังนั้นเนี่ยมันก็ก่อเกิดการที่ได้สมาคมกันนะคะว่าดาวพระราหูเนี่ยเขาเป็นดาวที่มาจากภพเรือนสหัชชะคือเรื่องของการสมาคมคบค้า มันก็มีโอกาสนะคะที่อาจจะได้ทำกิจกรรมร่วมกัน หรืออยู่ในกลุ่มเพื่อน เราก็อาจจะต้องไปเที่ยวกันเป็นแก๊งเพื่อน แล้วก็มีเขาอยู่ด้วยเนี่ยเราจะได้เห็นนิสัย ดังนั้นเนี่ยอาจจะเริ่มพัฒนาจากการเป็นเพื่อนก่อน คุณอาจจะไม่ต้องเร่งรีบเปิดใจว่าโอ้คนนี้เราจะต้องมาคบเป็นแฟนนะคะ เริ่มมองว่าเป็นเพื่อนก่อน แล้วค่อยๆดูนิสัยเข้าไป เราจะเห็นว่าเราจะมองข้ามไอ้สเปคข้างนอกอะค่ะ รูปร่างหน้าตาภายนอกอะเราจะมองข้ามไปได้ เพราะเขาก็จะมีนิสัยอะไรบางอย่างที่เรารู้สึกว่ามันเข้ากันได้ อันนั้น1อย่างแล้วนะ 2 ดูเขาก็จะเอื้ออาทรคุณดี ให้ความสำคัญกับคุณนะคะ บางทีอยู่ในกลุ่มเพื่อนอย่างเงี้ย บางทีเราพูดอะไร บางทีเพื่อนก็ฟังบ้างไม่ฟังบ้าง เพราะมันในกลุ่มมันมีหลายคน แต่เขาก็จะดูใส่ใจอะ คุณจะรู้สึกได้นะคะ ก็จะหันมาฟังคุณตลอด คุณพูดอะไร คุณต้องการอะไร เขาก็จะ take action ซึ่งตรงนี้แหละมันก็จะทำให้คุณใจอ่อนได้นะคะ ก็เป็นช่วงเวลาดีๆ ที่คุณอาจจะได้มีความรักเกิดใหม่กับการที่ได้เริ่มรู้จักจากการเป็นเพื่อน หรือจากคนที่คุณไม่ได้ถูกสเปคมาก่อนตั้งแต่ต้นทางด้านรูปร่างหน้าตา แต่ด้วยความใส่ใจของเขาจะทำให้คุณใจอ่อนได้ สำหรับคนที่มีคนรักคนคุย ถ้าเคยทะเลาะเบาะแว้งกันนะคะ หรืออาจจะมีปัญหากันในช่วงต้นเดือนก็ได้ เพราะว่าดาวความรักสดใสดันมาเจอกับดาวคู่ศัตรูนะคะ เป็นดาวคู่ทะเลาะวิวาทด้วยเนี่ยนะ อาจจะถกเถียงกัน แง่งอนกัน หน่วงหน่วงนะคะ แต่แล้วเมื่อดาวความรักสดใสย้ายออกจาก แยกออกจากดาวพระเสาร์นะคะ เข้ามาอยู่ในภพเรือนที่ดี แล้วก็ดาวประจำตัวคุณก็ย้ายมาอยู่ในภพเรือนที่ดีแล้ว เป็นเกษตรด้วย ดาวความรักก็อยู่ในภพเรือนที่ดี ดังนั้นแปลว่าความรักคุณจะดีขึ้น ถ้าเคยทะเลาะเบาะแว้งกัน ก็จะกลับมาคืนดีกัน คนรักนะคะ จะเอื้ออาทรคุณมากขึ้น ใส่ใจคุณมากขึ้น แล้วก็อาจจะกลับมาขอโอกาส ถ้าเขาเคยทำผิดพลาดไปนะ ก็อาจจะกลับมาขอโอกาสใหม่ จากนี้ไปเนี่ยก็จะทำให้ดีที่สุด จะรักให้ดีที่สุดนั่นแหละค่ะ สำหรับคนที่มีคนคุยแต่ว่าไร้สถานะ คุณมีโอกาสที่จะได้สถานะเป็นที่รักในช่วงเดือนนี้ค่ะ อันนี้เป็นเรื่องของดวงดาว เดี๋ยวเรามาต่อกันที่ไพ่ค่ะ
ก่อนที่จะไปฟังคำทำนาย ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่อง Lukgade Payakorn ด้วยนะคะ
สำหรับไพ่นะคะ มีบางท่านคอมเมนต์มาว่าให้ดูแต่ดวงดาวเถอะ อย่าดูไพ่เลยมั่วไปหมดนะคะ ตรงนี้เนี่ยขออธิบายนิดนึงนะคะ คือการที่เกดเอาไพ่มาร่วม เพราะว่าการดูดวงดาวจริงๆต้องละเอียดกว่าเท่าที่ดูให้นะคะ ดวงดาวในเกดอ่านดาวสัมพันธ์ อ่านภพเรือนเฉยๆ จริงๆดวงดาวยังมีรายละเอียดเยอะต้องดูทักษะ ซึ่งทักษะมันเกี่ยวกับอายุของคุณด้วย ซึ่งการดูดวงส่วนตัว ขอโทษค่ะ ซึ่งการดูดวงโดยรวมแบบนี้มันไปรู้อายุของทุกคนไม่ได้ เพราะต่างคนก็ต่างอายุกันถึงแม้จะราศีเดียวกันนะคะ ถ้าเราตัดทักษะไปมันก็ยังมีตียางนวาง มีเลิกยามต่างๆของดาวที่มันอยู่ในแต่ละจุดถึงแม้จะอยู่ในภพเรือนนั้นๆ ซึ่งมันเป็นเรื่องที่ละเอียด ซึ่งเกดก็เลยไม่ได้ใช้ตรงนั้นนะคะ แล้วก็เอาไพ่มาผสม ซึ่งเป็นศาสตร์ที่เกดเรียนมาทั้งสองอย่างเอามาผสมกัน แล้วก็ใช้ดูแล้วก็ทำนายมาจนกระทั่งมีสถิติมากพอที่จะเก็บมาแล้วก็สามารถที่จะนำมาทำนายแบบผสมแบบนี้ได้นะคะ ดังนั้นมันเกิดจากการเก็บสถิติจากวิธีทั้งสองแบบแล้วนำมาผสมกัน ถ้าคุณบอกว่าจะให้ดูจากดวงดาวอย่างเดียว คุณยังขาดรายละเอียดอีกเยอะเลยค่ะ เพราะสำหรับเกดนะ เพราะว่าถ้าคุณไปดูท่านอื่นๆที่เขาดูดวงเนี่ยค่ะ เขาจะต้องมีตียางนวางมีทักษะนะคะ แต่ว่าเกดขอใช้ไพ่เข้ามาแทน เพราะว่าการอ่านไพ่นี่มันก็เป็นศาสตร์อีกอย่างหนึ่งที่เราสามารถที่จะเจาะใจ โดยเฉพาะเรื่องความรักเนี่ยนะ เจาะใจคนอื่นๆได้หรือแม้แต่ไม่ใช่ความรักก็ตาม ดูเรื่องการงานก็ตามนะคะ เจาะใจคนรอบข้างของคุณได้เลยว่านายคิดอย่างไรอยู่ เพื่อนร่วมงานลูกน้องนะคะ คิดอย่างไร ตรงเนี้ยจึงใช้ไพ่นะคะ สำหรับท่านที่ฟังไพ่ไม่รู้เรื่อง คุณอยากฟังแต่ดวงดาว คุณก็ดู part แรกไป สำหรับท่านที่ชอบทั้งสองแบบก็ดูได้ตลอดทั้งคลิปนะคะ ขอใช้เวลาตรงนี้นิดนึงนะคะ ขอโทษที เพราะว่ามีคอมเมนต์แบบนี้เข้ามาค่ะ สำหรับไพ่เริ่มต้นกันที่คนโสดสนิทก่อนเลยนะคะ คุณค่อนข้างที่จะหน่วงๆนะกับความรู้สึก มันเหงาๆว่าเหมือนตายด้านไปแล้วนะคะ ได้ไพ่10ดาบนะ แปลว่าโอ้ก็คนอื่นเขาก็มีแฟนกันไปหมดแล้ว เราก็ไม่มีจนรู้สึกบางทีก็เหมือนตีตัวเองเป็นโสดไปแล้วล่ะนะคะ รอคอยความหวัง มีคนนั้นเขาก็บอก คนนี้เขาก็บอกว่าเราจะได้เจอความรักนะ แต่ก็ไม่เห็นมาสักทีนะคะ หมอดูที่ไหนก็บอกว่าปีนี้จะได้เจอก็ไม่ได้เจอสักที อย่างเงี้ยนะคะ ปีไหนจะได้เจอจริงๆสักที ก็หน่วงเหมือนแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์นะ มันเดินไปก็ไม่ถึงสักที นี่คือความรู้สึกของคุณนะคะ คุณจะเจอคนที่เขามาหยิบยื่นความรักให้กับคุณค่ะ เขาได้ไพ่2ถ้วยเลย คนนี้มีความจริงใจ และมีความพยายามที่จะสานสัมพันธ์กับคุณมาก เพราะว่ามี10ไม้เท้าเข้ามาปะทะ เข้ามาชิดตัวเขาด้วย แปลว่ามีความพยายามที่จะสานสัมพันธ์มากเลยนะคะ คนนี้เนี่ยเข้ามาคุณไม่ได้รู้สึกถูกอกถูกใจแต่ต้นนะ คุณได้ไพ่แฮงแมน นั่นแปลว่าก็ยังไม่ได้ชอบนะ แต่ว่าพอมันมีไพ่ที่มาติดตัวคุณนั่นคือไพ่ Lovers พอนานๆไป พอได้รู้จัก เราก็เริ่มมีความรู้สึกเหมือนปล่อยวางกับ สเปคอะไรบางอย่างของเราเหมือนกันนะคะ เนี่ยมีไพ่ของการปล่อยวาง ไพ่ของการไม่ยึดติดอะไร ดังนั้นเนี่ยคุณอาจจะเคยมีสเปคแล้วคนนี้ไม่ตรงสเปค แรกๆคุณเลยไม่ชอบ แต่การมากระทำดีกับ ของเขากับเรา ความจริงใจที่เขาแสดงให้ความพยายาม ทำให้คุณเริ่มปล่อยวางสเปคนั้นๆ เลิกมองสเปคและเลิกเอาสเปคมาบรรทัดฐานมาตั้งบรรทัดฐานว่าเอ้ยคนรักจะต้องเป็นอย่างนั้นอย่างนี้รูปร่างหน้าตาอย่างนั้นอย่างนี้เนี่ยไม่คิดถึงตรงนั้นแล้วนะคะ เริ่มเปิดใจนะพอเริ่มเปิดใจเนี่ยมันมีความฝันความหวังที่คุณเคยฝันเอาไว้ลึกๆว่าคนรักจะต้องได้แบบนั้นแบบนี้เนี่ยนะคะ คนคนนี้อาจจะไม่ได้ตรงเป๊ะเท่าที่คุณต้องการ แต่เขาก็มีอะไรบางอย่างดีๆ สมมุติสักประมาณ 50% นะ 50% มันยังไม่ใช่ แต่อีก 50% มันก็ทำให้คุณรู้สึกดี กับสิ่งที่คุณเคยตั้ง เคยคาดหวังไว้ในเรื่องของความรัก ดังนั้นคุณจะใจอ่อนนะคะ แล้วก็เริ่มที่จะเปลี่ยนแปลง เริ่มที่จะให้โอกาสเขามากขึ้น มีไพ่ของการเปลี่ยนแปลงเข้ามาและจากทีแรกที่แข็งขืนนะ ไม่ยอมรับไมตรีของเขา ตอนนี้ก็เริ่มเปลี่ยน เริ่มอ่อนลงนะคะ ดังนั้นความสัมพันธ์ถือว่ามันเป็นการที่ความใส่ใจความอ่อนโยนความเอื้ออาทรของเขาตามรูปแบบของ ราชาถือถ้วยนี่แหละที่ทำให้คุณใจอ่อน แล้วคุณก็อาจจะรับรักคนนี้ได้นะคะ แต่ออกแนวค่อยๆเป็นค่อยไปนะ พอไพ่สรุปยังเป็นไพ่ราชินีถือเหรียญนั่นแปลว่าคุณยังไม่ถึงขั้นโผล่เข้าไป คุณอาจจะค่อยๆเปิดใจแง้มๆทีละนิดทีละนิดให้เขาเข้ามาทีละหน่อยทีละหน่อย แล้วก็ค่อยดูกันต่อไปแบบยาวๆ แต่ก็เป็นช่วงเวลาดีเป็นนิมิตหมายอันดีที่จะเปิดใจเรื่องความรักในช่วงเดือนนี้ค่ะ ต่อมาสำหรับคนที่มีคนคุยแต่ว่าไร้สถานะ สถานการณ์ในเบื้องต้นโดยเฉพาะสัปดาห์แรกของเดือนเนี่ยมีเกณฑ์จะเกิดการทะเลาะเบาะแว้งกันนะคะ อย่างที่บอกไปนะ มีดาวความรักสดใสไปเจอกันกับดาวคู่ศัตรูคือดาวพระเสาร์ทำให้ความรักไม่ค่อยจะสดใสเท่าไหร่ แต่พอดาวย้ายออกและมันดีขึ้นนะคะ เขาที่เคยแหนงหน่าย เขาที่เคยมาทะเลาะกับคุณหรือว่าไม่เคยเอาอกเอาใจคุณเนี่ย เขาจะกลับมาเห็นค่าคุณนะ อาจจะมีบางช่วงบางตอนที่ว่างเว้นกันไปเหมือนกัน ไม่ได้คุยกันสัก 3-4-5 วันนะคะ ตอนนั้นแหละจะทำให้เขารู้สึกว่าการไม่มีคุณนี่มันเหมือนขาดอะไรไปจากชีวิตนะ เริ่มคิดได้แล้วว่า เขาจะต้องมีคุณแล้วล่ะ เขาขาดคุณไม่ได้แล้วล่ะ เริ่มเห็นคุณค่าของเราแล้ว ตอนที่มีเราอยู่ ตอนที่เราวิ่งตามเขาเนี่ย เขาก็จะเหมือนแบบประมาณวิ่งหนีอะนะ วิ่งตามก็วิ่งหนี แต่พอเราเลิกตาม พอเรารู้สึกว่าหยุดดีกว่านะ เป็น10ดาบคือหยุดดีกว่าความสัมพันธ์ ถ้าเกิดว่ามันไม่ดี เราไม่อยากจะไปต่อแล้วนะคะ เขากลับจะมาวิ่งตามคุณแทนนะ ตรงนี้จะมาหยิบยื่นความรักให้กับคุณ มีความพยายามนะคะ ที่จะกลับมาสานสัมพันธ์กันใหม่ มีไพ่ของการกลับมาแบบนี้ ดังนั้นที่เคยเหินห่างไป จะกลับมาดีขึ้น แล้วดีเนี่ย บางทีพัฒนากันแบบรวดเร็วเลย พอดีปุ๊บพออาจจะทะเลาะกันนะคะ เสร็จแล้วพอกลับมาง้อขอโอกาส พอคืนดีกันปั๊บเนี่ย อาจจะเปลี่ยนสถานะจากคนคุยไปเป็นแฟนกันชัดเจนเลย เพราะว่าเข้าใจแล้ว รู้แล้วว่าคุณคือตัวจริง ไม่เก็บคุณไว้เป็นหนึ่งในตัวเลือกอีกต่อไปแล้ว สุดท้ายเป็นเรื่องของคนที่มีคนรักชัดเจนแล้ว เบื้องต้นสถานการณ์อาจจะมีใครที่ทำให้อีกฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งแง่งอนไปบ้าง ส่วนใหญ่น่าจะเป็นเขานะคะที่ทำให้คุณงอนนะ มีภาพของการแง่งอน มีภาพของการขัดอกขัดใจทะเลาะเบาะแว้ง แต่จริงๆก็ไม่ได้ดูว่าทะเลาะใหญ่โตอะไรนะคะ บางๆเท่านั้นเองนะ เพราะว่า ดวงดาวของคุณเนี่ยอยู่ในภพเรือนที่ดี ถึงแม้ว่าดาวประจำตัวของคุณในช่วงวันที่ 1 ถึง 8 จะยังไม่ได้เป็นเกษตร แต่ก็อยู่ในภพเรือนที่ดี ดังนั้นเนี่ยมีแค่เรื่องแง่งอนกันเล็กน้อยเท่านั้นเองนะคะ แต่ถ้ามันแม้นมีเรื่องจะใหญ่หรือเล็ก ถ้าเขาเคยทำผิดพลาดอะไรไปเนี่ย วันนี้เขาจะกลับมาขอแก้ไขกลับมาขอโอกาสนะคะเนี่ยกลับมาคุยมาให้คำมั่นสัญญานะ3เหรียญเนี่ยเป็นเรื่องของการให้คำมั่นสัญญานะคะ ว่าต่อไปนี้จะทำตัวดีขึ้นบ้างละจะแก้ไขสิ่งที่ผิดพลาดบ้างละขอโทษขอโอกาสนะคะ ซึ่งคุณก็ให้โอกาสเขาคุณก็ไม่ได้ถึงกับมาเล่นแง่ คุณก็ไม่ได้มีเงื่อนไขเยอะอะไร คุณค่อนข้างสบายๆนะ คุณรู้สึกว่า คุณก็เข้าใจอ่ะ เข้าใจว่าโอเคเข้าใจในตัวเขา เข้าใจในสิ่งที่เขาเป็นว่าเขาอาจจะมีผิดพลาดอะไรไปบ้างนะ ความรักก็คือการที่เข้าใจกัน แล้วก็พยายามให้มีการขอโทษก็ต้องมีการให้อภัยกัน ก็ไพ่ดูสบายๆมากเลยสำหรับเซตคนที่มีคนรักชัดเจนแล้วเนี่ยนะคะ ดูมีการปล่อยวาง ดูมีความชิลๆ ดูมีการให้คำมั่นสัญญาที่ค่อนข้างน่าเชื่อถือทีเดียวว่าต่อไปเขาน่าจะ treat คุณดีขึ้น จะทำให้ดีขึ้น จะทำให้ความรักมันสดใสขึ้น มีการเปลี่ยนแปลงที่ดีทางด้านความรัก มีความหวังใหม่ๆนะคะ ทางด้านความรักว่ามันน่าจะดีแล้วล่ะ ครั้งนี้เนี่ยมันคงจะไม่เหมือนครั้งก่อนๆที่เขาเคยทำผิดพลาดไปแล้วก็ไม่แก้ไข ตอนนี้เนี่ยดูเขามีความพยายามที่จะแก้ไขอย่างจริงจัง เขามาขอเริ่มต้นใหม่ดีๆนะคะ แล้วก็จบด้วยไพ่ของความ อบอุ่น ไพ่ของความรักที่มีแต่ความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่กัน มีการเอื้ออาทรต่อกัน ดังนั้นคนที่มีคนรัก มีคนแต่งงานแล้ว มีสามีภรรยาแล้ว เดือนนี้ไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงนะคะ ถือว่ามาทรงดีมากๆเลยค่ะ
ฝากนิยายของเกดไว้ด้วยนะคะ เกดเป็นนักแต่งนิยายด้วยค่ะ โดยใช้นามปากกาว่ากอใจค่ะ มีนิยายออนไลน์อยู่ในเว็บ Meb eBook นะคะ สามารถหาลิงก์ของนิยายได้โดยเข้าไปที่คอมเมนต์ข้างใต้คลิปนี้แหละค่ะ หรือถ้าคุณอยากจะฟังนิยายแบบเสียงนะคะ เกดก็มี YouTube ช่องอ่านนิยายให้ฟังค่ะ ชื่อช่องว่ากอใจนะคะ เข้าไปหาฟังกันได้เลยค่ะ ฝากอุดหนุนด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ